เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิ ปตเน มิคทาเย ตัตระโขภควา ปัญจ ภัคคิเยภิกขุอามันเตสิ เทวเม ภิกขเวอันตา ปัพพชิเตนะ นะเสวิตัพพาโยจายัง กาเมสุ กามสุขัลลิกานุโยโคหีโนคัมโม โปปุชชนิโกอะนะริ โย อนัตถสัญหิโตโยจายัง อัตตกิรมถานุโยโคทุกโข อนาริโยอนัตถสัญหิโต เอเตเตภิกขเว อุโภอันเต อะ นุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุ กรณี ญายะ กรณี อุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะ สังวัตตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอสัม อภิสัม พุทธาจักขุ กรณียานการณีอุปสมายะอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังปวัตตติ อายเมวะอริโย อัฏฐังคิโกมัคโขเสยทิตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโขสามภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียญาณกรณีอุปส สมายะอภิญายาสัมโพธายานิพพานายาสัง วัตติ อิทังโขปนาภิงขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุก ขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขาโสกปริเทวทุกขโทมนาสุปายาสาปิทุกขาอิอัมปเย หิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิสัมปโยโคทุกโขยามปิชังนร นรภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิงคเวทุกขมโนสุโย อริยสัจจังยายังกันหาปัวโนภวิกานัน ทิราคสหคตาตรัตตรัตตาภินัน ทิเนเสยถีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิงกเวทุขนิโร โทอริยสัจจังโยสัต โยตันสาเยวตันหายะอเสสวิโรโค วิโรคาคณิโรโค จาโคปฏินิสิตโคโมติอนารโย อิทังโขปนะภิงคเวทุขนิโรคมะทคามิเนียปฏิปทาอริยสัจ อายมเววะอริโย อัฏฐังคิโกมัคโคเสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิงขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิญชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขอุทปาทิทุก ปนิทุกขังอริยสัจปริเย เยยันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิญชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิญชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิอิทังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิญชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังขัวปานิทัง ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตามพันติเมภิกขเวปุมเพอนันนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังขัวปานิทัง ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัน ปะเหียนันติเมทุกขเวปุเพอนันนสุเตสุจัง เมสุจักขุงออุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังขัวปานิทังทุกขนิโรธอริยสัจจันสัจ ยิกาตามพันติเมภิกขเวปุเพอนันนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังขัวปานิทังทุกขนิโรธอริยสัจจันสัจ สิกตันเม ภิกขเวปุมเพอนันนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโร คทามินีปฏิปทาอริยสัจจานติเมภิกขเวปุมเพอนันนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขนิโร คทามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวเวตาพันติเมภิกขเวปุมเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกข นิโรคทามินีมติปทาอริยสัจจังภา วิตันติเม ภิกขเวปุมเพอนันนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิยาวะกีวันจะเมภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวยาทสาการังยวาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสินเว ตาวาหังพิงขเวสเทวเกโรเกสมาระเกสพรัมมะเกสันสมณพรามณิยาปชายสเทวมนุนสายสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ยะตัวจะโขเมพิงขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเยสุ เอวันติปริวันกัง ทวาทสาการังยะ ถาภู ตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิ อัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโรเกสมาระเกสพรัมมะเกสันสมณพรามณิยาปชายาสเทวมนุสายายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมธัสสนัง อุทปาที อกุปปาเมวิมุตติ อายมันติชาตินาทิธานิ อนัพพวัน โวติ อิธรรมโวจะภควาอันตมนาปัญจ วัคคียาภิกขุภ ภควโตภาสีตังอภินันทุง อิมัสสมะอิมัสมินจัปนะเวยาการณาสมิงพัญญา มาเนอายาสมโตโกนทัญญาสวิรชัง วีตมลังธรรมจักขุงอุปทา อุทปา ทิยังกินจิสมุทยังธัมมังสาพันนิโรธธัมมันติปวัตติเตจะภควาธัมมจักเก ภุมมาเทวาสัทธมนุนสาเวสุงเอตัมภควตา ภาราณสิยัง อิสิปตะเนมิคทายาอนุตตรังธัมมจักกังปวัต ติตังอัปปะ ติวัตติยังสะ มะเนนะวะ นาพาม มะเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรามุ นาวาเกนะจิวา โลกัสสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวาสันธมนุสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสันธมนุสาเวสุงตาวติงสาเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุนสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุนตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุนสาเวสุง ตุสิตา นังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรเตียเทวาสันธมนุนสาเวสุงนิมมานรเตียนังเทวานังสันทังสุนตวาปรนิมมิตวสวัตเตียเทวาสันธมนุนสาเวสุงปรนิมมิสวสวัตเตียเทวานังสัทธังสุตวา พรหม กายิกาเทวาสัทธมนุนสาเมสุง เอตัมภควตา ภาราณสิยังอิสิปตเน มิคทายาอนุนตรังธรรมจักกังปวัตติตังอัปปติวัต ติยังมนะเนนะวาพรามเนนะวาเทเววามาเรนะวา พรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกาสมินติ อิติหะตะเนคะเนนะเตนะ มุหุตเตนะยาวะพัมมโรกา สิทโธอัปภุคขันจิ อายัญจะทัสสะ ทัสสะสหัสสีโลกถาตุสังกามปิสัมปกามปิสัมปเวทิ อัปปมาโนจะ โอราโรโอภาโส โลเก ปาสุ ระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อัทโขภควา อุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิ วัตตโพโกนทัญโย อัญญาสิวตะโพโกนทัญโยติ อิติหิทังอายัสสมันตัวโกนทัญญาสะอายาโกนทัญโย เตววะมานัง นามังอโหสีติ